สวัสดีครับ ผมก๊อตหนึ่งแปดหนึ่งแปด Property ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการชัยพฤกษ์เวสต์เกตนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ประมาณ สอง คันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกัน โรงจอดรถค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ จอดได้ประมาณ สอง คัน แล้วก็รอบๆบ้านก็จะมีพื้นที่สีเขียวนะครับ ทำเป็นสวนหย่อมหรือว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนได้เลยนะครับผม โครงการนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ อาทิเช่น คลับเฮ้าส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะนะครับ แล้วก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ นี่เป็นส่วนของข้างบ้านนะครับ ก็สามารถเดินรอบบ้านได้ แล้วก็อาจจะต้องตัดแต่งหญ้านิดหน่อยนะครับผม บ้านหลังนี้ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับ ดูจากสภาพ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ living room กันนะครับ เห็นไหมครับ ที่พื้นกระเบื้องยังไม่ได้ลอกพลาสติกเลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เข้าอยู่เลยนะครับผม ห้องรับแขกค่อนข้างกว้างเลยนะครับส่วนมุมนี้เนี่ยสามารถตั้งเป็นโต๊ะทานอาหารได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวบ้านนะครับ ช่องแสงค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันต่อนะครับ ห้องครัวก็จะมีครัวเคาน์เตอร์ไว้ให้แล้วนะครับผม ก็สามารถที่จะเตรียมอาหาร ทำอาหาร ทำกับข้าวได้นะครับ ก็จะมีเป็นพวกกระจกบานเกล็ดนะครับ สามารถหมุนเปิดเอากลิ่นออกได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันต่อนะครับ แปลงนี้นะครับ หลังบ้านไม่ชนใครนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ถ้ามองจากชั้นสองจะบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันต่อนะครับ ชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ก็สามารถติดราวม่านนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นล่างกันนะครับ ก็จะอยู่ติดกับทางลงรถนะครับ เหมาะทำเป็นห้องผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุก็ทำเป็นห้องทำงานได้นะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ แปลงนี้นะครับ สงวนราคาอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาค่อนข้างถูกที่สุดในโครงการแล้วนะครับ ท่านใดสนใจสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อเลย ขึ้นมาก็จะเจอมีบิ้วไว้นิดๆหน่อยๆนะครับผม สามารถวางของได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวก control ของบ้านนะครับ ช่องแสงค่อนข้างเยอะนะครับผม กลางวันก็จะค่อนข้างประหยัดไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องเปิดไฟ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่หนึ่งของชั้นสองนะครับ ก็ชั้นสองจะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับ จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ ชั้นสองด้านหลังก็จะได้วิวทุ่งนาแบบสดชื่นสดชื่นแบบนี้เลยนะครับ สวยมากครับ บ้านหลังนี้ สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปเดี๋ยวเราดูวิวกันนิดนึง รู้ว่าโครงการก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ กั้นกระจกไว้แล้ว แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องใหญ่ด้านหน้าของตัวบ้านกันนะครับ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงออกไปด้านหน้าบ้านนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวบ้านเนี่ยช่องแสงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายมากครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผม ก๊อตหนึ่งแปดหนึ่งแปด ขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สนใจคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ